สวัสดีครับคุณมดสวัสดีครับเอาคุณเจฮะเจ
ครับผม
เจเจ
เจครับ
เจนะเจนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะไม้ต้นนี้เป็น เขาเรียกว่าโพฮาวายก็แล้วกันนิยมเรียกว่าโพฮาวายไม้สูงขนาดเท่าไหร่ครับสูงประมาณสักเท่าไหร่คุณมด
50
50 เซน
50 60ครับ
50 60นะขนาดกว้างเท่าไหร่ฮะ กว้างอยู่นะ
65ครับ
คุณเจเท่าไหร่ครับกว้าง
65ครับกว้าง
65โหไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่ขนาดยังไม่เต็มพุ่มนะครับยังไม่เต็มพุ่ม
90ครับ
90โหเป็นไม้ที่สวยมาก นะไม้ต้นนี้จบแล้วนะครับ
เหลือทำชุดบนให้เต็มครับ
เหลือข้างบนให้เต็มเท่านั้นเอง
เหลือทำชุดบนให้กว้างกว่านี้นิดนึงครับ
โอเคครับเหลือชุดบนวันนี้จะมาทำอะไรครับคุณมดครับ
ตัดใบแล้วก็
ตัดเดี๋ยวตัดใบเนาะ
แกะลวดครับ
แกะลวดโหงานช้างเลยครับแล้วก็คัดกิ่งใหม่นะครับในบางส่วนเดี๋ยวคุณเจวันนี้คุณเจทำเองนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นไม้คุณเจนะ
ครับ
เนี่ยดูนะเนี่ยโอ้โหหล่อมากเลยนะวันนี้อ่ะ จัดการเลยครับ นะ วันนี้ก็คงจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงทีเดียว
ที่สาธิตไว้เดี๋ยว
นะครับ เราตัดใบนะครับไม้กลุ่มนี้นะครับยิ่งตัดจะยิ่งเล็ก ปกติใบมันจะใหญ่มากครับโพฮาวาย ผมแนะนำเลยนะครับในกลุ่มของโพทะเลโพฮาวายโพทะเลปอทะเลนะครับ ชนิดก้านแดงนะครับเนี่ยก้านแดงๆเห็นไหมเส้นใบแดงแล้วก็ใบมันจะเป็นรูปหัวใจกลมดิกเลยนะจะสวยมากเลยกลุ่มนี้ใครมีนะครับรีบตอนไว้เลยตอนแล้วจัดรากครับ แต่ถ้าไม่ทันก็สั่งมานะคุณเจมี นะสั่งมาได้เลยนะครับบอนไซบ้านมดมีจำหน่ายนะครับถ้าเราใช้มือลิดอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันจะทำให้กิ่งหัก ต้องใช้กรรไกรตัดจะตัดให้ชิดเลยก็ได้ครับนะข้อดีของการตัดใบคือมองเห็นโครงสร้างในส่วนที่2ก็คือในเรื่องของ ไม้เราต้องการให้ใบเล็กเราต้องตัดแบบนี้นะครับ ไม้ใหญ่มีนะฮะไม้ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่บางชนิดจะไม่ลงอย่างเช่นโพนี่ลงยากสักนิดหนึ่งแล้วแต่ชนิดไซ ไกลเนี่ยกลางเนี่ยขุนกลางไอ้ขุนกลางเนี่ยฮะ ขุนไกลขุนกลางเนี่ยจะไม่ลงไม้ไทยเนี่ย นะเขาจึงเรียกว่ากลางครับเพราะว่ากลางมากเลย ริดแค่ไหนก็ไม่ยอมลงนะครับอันนี้ผมก็ให้ดูนะคุณเจ โอเคเลยครับอันนี้เขาบิดตาไปแล้วนะเนี่ยบิดตาไว้ซ้ายขวาแล้ว นะนี่เป็นกิ่งหน้า เดี๋ยวในรายละเอียดจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะรอคุณเจตัด หลังจากนั้นคัดกิ่งเข้าลวดในบางจุดนะในบางส่วน แล้วก็จะนำเสนอท่านเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ตัดนะตัดในส่วนนี้นะ เนี่ยอย่างตัดอย่างเงี้ยตัดออกให้หมดเลย นะครับก็จะมองเห็นโครงสร้างจะมองเห็นโครงสร้าง ในส่วนของกิ่งหลักนะครับ กิ่งหลักนะเนี่ยโครงสร้างของกิ่งก็จะชัดเจนขึ้น นะครับ เข้าลวดต่อไปเราก็จะมาเก็บเข้าลวดในรายละเอียดนะฮะในส่วนของรายละเอียดก็มีอยู่ นะครับต้องใช้เวลานิดหนึ่งฮะตอนนี้แกะลวดด้วย แกะลวดนี่ใช้วิธีการตัดเลยนะครับ เนี่ยฮะใช้วิธีการตัดเลย เราจะไม่แกะนะครับเนื่องจากเรา พอเราแกะเรากลัวไปโดน ในส่วนของกิ่งนะฮะ รายละเอียดของกิ่งถ้าหักแล้วก็เสียหายเลยครับ ลวดเน้นเรายอมฮะยอมสละเราไม่นำกลับมาใช้หรือว่าต้องตัดทิ้งเลย เพราะเวลาเข้าลวดนั้นก็เข้าแน่นเหลือเกิน นะครับ เนี่ยตัดหมดเลยครับ วิธีการคลายลวดนะฮะวิธีที่ง่ายนะแล้วก็ระวังกิ่งอย่างเดียวอย่าให้หักนะครับถ้าหักแล้วสร้างกลับมายากมากเลยนะครับ จบเลย อุ้ย
อากาศร้อนมาก
เอาละครับนี่คือขั้นตอนที่ลำบากนิดหนึ่ง นะครับอย่าให้หักนะครับ กิ่งหนึ่งนี้ประมาณค่าไม่ได้ หากกิ่งเดียวเสียทั้งต้นประมาณนี้ครับไม้บอนไซเป็นอย่างนั้นจริงๆมีบางท่านนะครับบอกว่าบอนไซเนี่ยเป็นงานที่หลอกนะฮะ หลอกเฉยๆ ไม่หลอกครับจริงครับ นี่เลยฮะทำแบบนี้จริงๆครับต้องพิถีพิถันประณีตนะครับในกระบวนการสร้างนี่แค่แกะลวดนะครับ ยังขนาดนี้ นะตอนเข้าลวดก็ต้องบิดตา เดี๋ยวมาดูครับต้นนี้นะขั้นตอนสุดท้ายจะนำเสนอให้ดูในการคัดกิ่งเข้าลวดนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงตอนที่จะต้องดำเนินการขั้นต่อไปนะฮะริดใบ ตัดลวด นะแกะลวดแล้วต่อไปขั้นตอนที่จะต้องมาทำอะไรครับคุณมด
มาคัดกิ่งเนี่ยครับ
คัดกิ่งที่ไม่ใช่ไม่เอา
ที่ไม่ใช่ที่เขาแตกเพิ่มมาเนี่ยครับ ที่มันซ้อนมาอย่างเงี้ยคอย
แล้วจะสังเกตยังไงครับที่ไม่เอา
เนี่ยอาจารย์ดูครับที่ตามง่ามตามข้อต่อกันเนี่ยครับเนี่
อ๋อตามข้อต่อเนี่
ยอย่างเงี้ยครับเราต้องคอยตัดออกเพื่อไม่ให้เขาโตครับ
ยตัดออก ครับผม เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวนะคุณมดถ้าอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยถ้าเราจะเอาเราก็ค่อย คัดลงเงี้ย แต่ถ้าเราไม่เอาต้องตัดทิ้ง
ดู อันนี้อาจจะตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยครับเอาแค่คู่นี้
เอาคู่นี้
ใช่ครับ
ยกเว้นถ้ามันไม่พอค่อยเอาไว้
ครับผม
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการให้แตกมานี่เราก็เอาไว้
ครับผม
นะก็คือการหลักการคัดกิ่งอย่างนี้นั่นเอง
อันนี้มันเป็นแขนงที่อยากจะให้ตัดออกก็คือเนี่ยอย่างพวกเนี้ยครับอาจารย์
มันคือ
อย่างอันนี้กับอันเนี้ยมันเป็นชุดแขนงมันต้องมีสูงต่ำได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่อันเนี้ยมันเป็นเนี่ยส่วนเกินที่แตกมาต้องตัดทิ้งเนี่ยตามพวกเนี้ยครับเนี่ยอย่างตรงเนี้ยไม้มันชอบมาแตกตรงใกล้ๆพวกง่ามเนี่ยช่วงระหว่างรอยต่อเนี่ยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ
เราต้องมาคัดออกเพื่อให้เหลือปลายอย่างเดียวอะครับ
เหลือโครงสร้าง
ใช่ครับ
นี่มาดูเนี่ยตัวนี้
เนี่ยใช่ครับเนี่ยอันเนี้ยต้องเอาออกหมดเลยครับ
เนี่ย อย่างเงี้ยครับ
ให้เขาเนี่ยอย่างเงี้ยเขาซ้อนมาอย่างเงี้ย
คือ ดูจากโคนตรงนี้
ครับ
ดูจากตรงนี้มาก่อน
ใช่ครับ
ถ้ามีบริเวณนี้ออกให้หมด
ใช่ครับ
เนี่ยบริเวณอย่างเงี้ยออกให้หมดเลย
เนี่ยครับพวกเนี้ยต้องเอาออก
ทีนี้เมื่อมาถึงตรงนี้อย่างกิ่งนี้แหละฮะเราจะต้องมาให้แยกซ้ายขวา
อันนี้เดี๋ยวเราทดอีกทีหนึ่งเราปล่อยให้เขาโตก่อนครับ
โอเคนะฮะเห็นไหมฮะมันจะมีอยู่บางจุด ข้างบนต้องเอาออกถ้ามันส่วนใหญ่มันจะโผล่ขึ้นข้างบนนะ
ใช่ครับข้างบน
โอ้คัดยาก
ระหว่างตามรอยต่อรอยแยกอะไรเงี้ยครับ
พลาดไม่ได้นะถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็คือ <laughs> ทิ้งเลยครับไม้ตัวนี้คุณเจตัดเลยครับ ตัดเองนะฮะเจ้าของไม้ นะนี่คุณเจนะครับ
เนี่ยอาจารย์แล้วก็อย่างตรงเนี้ยไว้ไม่ได้เลย
หมายความว่าอ๋อนี่อยู่บน
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะมันเป็นรอยที่ตัดทดแล้วเพื่อเราจะเอานี้นะแล้วมันเกิดมาตรงรอยตัดทดตรงเนี้ย
ครับ ต้องทิ้ง
มันเกิดมา3 อัน
ไม่เอา
เราปล่อยไว้อนาคตมันจะบวมเราต้องเอาออกให้เขาเรียวๆไปเลยครับ เอาออก
และตัวเนี้ย
อันนั้นก็ต้องเอาออกครับเพราะว่า
ขึ้นบนมันเกิน
ใช่ เกินครับ
มันซ้อนกิ่ง
ใช่ครับ เนี่ยมันในลึกๆก็ต้องออกครับ
โอเค กิ่งที่ซ้อนกันเนี่ยต้องเอาออกนะครับ ถ้ามีกิ่งเดิมอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องเอาออกครับ
กิ่งนี้มีอยู่แล้วเราต้องเอาออก
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับ นะนี่อย่างนี้กิ่งคู่เนี่ยต้องเลือกไว้กิ่งหนึ่ง
เดี๋ยวอันเนี้ยต้องปล่อยไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องตัดทดตรงนี้อีกทีหนึ่งใช่ครับ
ต้องตัดทดตรงนี้ คือเราจะต้องการให้เรียว
ใช่ครับคืออันไหนมันยังไม่ได้ขนาดอะอย่างชุดบนนะยังไม่ต้องไปตัดเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมาดูว่าตรงไหนเป็นแขนงอะไรเพราะเดี๋ยวมันต้องไล่ข้อเข้ามาอีกแต่คือที่ตัดให้ตัดข้างล่างเนี่ย
โอเค โอเค นะครับ
พวกเนี้ยตัดออกเลยครับ
ไม้ต้นนี้ฝากเลี้ยงนะครับคุณเจต้องมาดูแลไม้ต้นนี้นะครับถ้าหายจากบ้านแสดงว่ามาอยู่กับไม้ต้นนี้นะครับ เพราะนั้นทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เนี่ยมาอยู่กับต้นไม้ต้นนี้ดูโคนนะฮะเขาก็ชอบสะโพกสวยอย่างเงี้ยครับ ไม้สวยมากเลย นะครับโอ้โห สวยครับไม้ต้นนี้สวยจริงๆถ้าเข้าลวดเมื่อไหร่เนี่ยจะ สะพรึงเลยนะ
พุ่งแล้วครับ
ไม้ไม่พุ่งนะครับก็คือเราจะมาสร้างฟอร์มด้านบนให้เต็มใช่ไหม
ใช่ครับต้องการเนี่ยตอนนี้ผมก็พยายามจะตัดพวกเนี้ยผมอยากให้ข้างบนเนี่ยเขาพุ่ง
ครับ
เพราะว่าข้างบนเนี้ยมันต้องกว้างออกมาประมาณเนี้ยครับไม้มันถึงจะสวยเพราะตอนเนี้ยตรงเนี้ยมันกว้างแต่ตรงเนี้ยมันแคบ
มันเต็มแล้ว
มันจะต้องตรงเนี้ยมันจะต้องกว้างออกมาอีก
มันจะสวยพอดีเลยรับกัน
ใช่ใช่ครับมันจะได้ลงมารับข้างล่างอะครับให้มันเป็นรับพอดี
โอเค ท่านดูนะครับจุดเด่นนะครับพออย่างนี้เห็นชัดเจนนะคุณมดนะ ด้วยความที่โคนรากรอบเนี่ยมันสวย มันกลายเป็นสะโพก
ครับ
สะโพกก็ผาย
ครับ
ปลายเนี่ยนะฮะตัวปลายเรียวนะครับท่านดูตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมาด้านหน้าด้วย นะฮะ1 2หลัง3 4 5เต็มแล้วครับนี่เป็นชุดยอด มันไม้โครงสร้างมันสวยมันใหญ่ไอ้ที่ใบใหญ่ๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ที่ใบใหญ่เนี่ยครับทำแล้วเหลือใบ
แล้วมันใบเล็กได้เนาะ
เนี่ยเหลือใบแค่เนี้ยครับ
โอ้โหมหัศจรรย์นะครับเนี่ยไม้อย่างเงี้ยครับมันสวยมากเลย นะอยากได้สักต้นนะครับ
ถ้าเราเปลี่ยนดินไปแล้วใบมันจะใหญ่
โอเคครับ
ใบพวกนี้เราต้องคอยตัดทิ้งหมดเลยให้มันสะอาดส่วนตรงนี้มันเป็นแขนงปลายอ่ะมันจะมียังไงก็ได้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วแขนงปลายคือมัน
ให้เต็ม มันจะยกจะสูงจะต่ำมันคือแขนงแล้วอาจารย์
โอ้เข้าใจแล้วโอ้เข้าใจแล้ว
ลองไปดูเดี๋ยวอาจารย์ไปดูไม้ประกวดของลุงจรัญของคนอื่นนะตรงกลางเนี่ยเขาจะพันกันยุ่งหมดเลยของผมนี่ยังไม่พันนะ
อืม
เพราะว่ามันจะสูงจะต่ำคือมันเป็นแขนงแล้วแต่คือเขาที่ความสวยงามคือนี่ครับจากกิ่งออกมาอย่างนี้คือต้องสวย
มันเป็นแขนงแล้ว ก็คือตัวเส้นโครงสร้างหลักเนี่ย
ใช่เส้นโครงสร้างหลังต้องสวยคือแขนงยังไงก็ได้
แขนงนี่มันเป็นส่วนปลายเราต้องให้มันฟู
แขนงเนี่ยไม่ใช่เราต้องจะมาทำให้นอนอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะมันต้องมีตั้งขึ้นมั่งต่ำมั่งใช่
มันต้องฟูนะ เป็นธรรมชาตินะ โอเคเป็นธรรมชาติ
ถ้าอาจารย์ไปกดแขนงลงหมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบนแฟบไปเลย
แบนแต่แต่ไปเลย